นะครับแต่ว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้จะมีความเห็นจากประธาน ที ดี ไอ มาให้ฟังกันว่ามุมมองของ ที ดี ไอ ต่อเรื่อง Digital Economy นั้นมองยังไงบ้าง
แต่ว่าที่ประชุมที่ผ่านมาที่ World Economic Forum ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะก็มีการถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าหลาย
อ่า ครับ ใช่ใช่
ๆ คนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่า Digital Economy เนี่ยเป็นอย่างไร
แล้วมันจะอยู่กับเราต่อไปแค่ไหน
ใช่ใช่แล้วมันจะทำให้ผลกระทบของการจ้างงานเนี่ยมีผลกระทบหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ครับ
ในเรื่องนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลย ในการประชุม World Economic Forum มีผู้บริหารจาก Facebook Google Microsoft ก็เข้าร่วมด้วย แล้วก็มีความเห็นในทำนองเดียวกันก็คือเชื่อกันว่า ภายในไม่กี่ปีข้างหน้า คนทั้งโลกจะโยงใยกันด้วยระบบอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ
อ่า
คุณเอริก ชมิดประธานบริหารของ Google ก็ทำนายด้วยนะคะว่าในอนาคตอินเทอร์เน็ตจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตเลยค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องที่ว่าเทคโนโลยีจะทำให้ผู้คนตกงานหรือเปล่า ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาเป็นร้อยปีแล้วนะคะ สิ่งที่ต่างไปจากเดิมก็คือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรวดเร็วกว่าเดิมเท่านั้น และเทคโนโลยีที่แพร่หลายไปทั่วโลกก็จะทำให้ผู้คนมีความเสมอภาคกันมากขึ้นค่ะ
และบริษัทที่เราเป็นลูกค้ากันเกือบทุกคนแน่นอนแน่นอนก็คือ Facebook ครับเชอริล แซนเบิร์กประธานฝ่ายปฏิบัติการของ Facebook ก็ยอมรับว่าโลกของเทคโนโลยีเนี่ยเปลี่ยนเร็วมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับแต่เทคโนโลยีก็ทำให้เกิดการจ้างงานใหม่ๆเหมือนกันนะครับทั้งในแวดวงของเทคโนโลยีและก็แวดวงอื่นๆด้วยนะครับปัจจุบันนี้ทั่วโลกตามข้อมูลมีคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับลองคิดดูว่าถ้าหากว่าอัตราการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเพิ่มมากกว่านี้ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งนะครับถ้าเพิ่มมากกว่านี้เขามองกันว่ายังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะมากจริงๆ
ค่ะเนี่ยแหละค่ะเศรษฐกิจ digital economy เนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะเข้าไปอยู่ในชีวิตเรามากขึ้นทุกวัน
อืม อ่า ใช่ครับ
การอ่าน